สนุกดีไม่ไม่คิดว่าภาพมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ได้
เนอะ
เออ
เออคนคนทำก็เก่งอ่ะอันนี้ยอมรับเลย นะถ่ายถ่ายรูปอะไรมาบ้างไว้
หลายรูปฮะอยู่ในกล้องพี่ๆแฟนคลับหมดเลย
อืม มีอันไหนชอบพิเศษไหม
เออ
อ๋อ
ยังเดี๋ยว ไอ้นี่ไอ้เก้าอี้อ่ะไอ้ตัวเล็กๆอ่ะถึงเปล่า
เก้าอี้ตัวเล็กๆ
เอาไม่ถึงไม่ถึงโอ้ อะไรวะ
อันไหนอันไหนมันเป็นไงเก้าอี้ตัวเล็กยังไง
ไอ้ที่สองคนน่ะ ที่คนอยู่ข้างหน้าจะถ่ายออกมาแล้วตัวใหญ่คนอยู่บนเก้าอี้จะตัวเล็กอ่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
โอ้โห
เหรอพี่
พี่ตีไม่ทันครับ
อ๋อไม่พี่ไม่ได้ถ่ายนะพี่ถ่าย
ไอ้ เชยเชย
พี่ชอบกินนมพี่เลยถ่ายไอ้ที่กินนม
อ่าก็มันเลยกินนมไปนิดนึงไง
เออ อ๋อไม่
กินนม
ไม่รู้เออไม่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายแต่มีอีกอันนึงมีอีกอันนึงพี่ชอบไอ้นี่พรมนั่งพรม ได้ถ่ายปะ
ผมอะไรวะ
นี่ไงไม่ถึงไง
<laughs>
พงมาลาดินไม่ได้พาไปถ่าย
ไม่ถึงไงเฮ้ยแต่นี้ไอ้ไอ้ใครใครได้ไปถ่ายพรมไหมฮะผมว่ามันมันนูนมากเลยนะอันเนี้ยแบบแบบมันนูนแบบชัดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ถึงเลย
แบบเหมือนเราบินอยู่จริงอ่ะ
ใช่
เหรอ
ใช่
อดเลยอด
เลย
อันเนี้ยอันเนี้ยเจ๋งมากจะบอกให้ บายพลาดละบาย
ต้องแล้วต้องส่งเองทันละ
มีอันไหนไหมที่ชอบ
ไม่พี่ส่งเข้ามาในเครื่องนี้ละ
เออนั่นก็อลังการดี น้ำตกก็สวย
อืม จริงอันเนี้ยน่าน่าจะมีเวลาเพิ่มไปสักชั่วโมงนะผมว่านะ
เออ น้อยไปหน่อยฮะ ถ่ายไม่หมด
ได้เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวเราย้อนกลับไปแล้วกินข้าว จะไปถ่ายต่อ ชอบกันไหมครับชอบกันไหมครับ โอ้โหเสียงเสียงดังมาก ไบร์ทร้องเพลงหน่อยไบร์ทอ่ะ
เอาเพลงหน่อย
อ่ะร้องเพลงหน่อยอ่ะไบร์ทไบร์ทเอาเอาเอาร้องเพลงที่ใช้จีบเนสนะ
โอ้ย วนนะเอาของพี่ตีก่อนดิเอาจีบคนแรกอ่ะเพลงอะไรอ่ะอ่า
โต๊ะกินข้าวร้องเพลงอะไรวะ
คนแรกเหรอคนแรก
อยู่ในบ้านไง
คนแรกพี่อะสมัยอนุบาลสองอะอะ
โอ้โห
คนที่ในบ้าน
เนี่ยนี่หมาม่าบอกนี่เมื่อกี้อ่ะ เออ
ในบ้านผมตอนนี้ก็มีแต่ป้ามาแล้วก็พี่ชายออมิวสิก
ไอ้ดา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 
บ้า จีบมิวสิก <laughs> เพลงแรกอะเอาเอาเป็นว่าเพลงที่ผมแบบ ใช้ใช้จีบสาวสมัยแบบว่าเอ่อตอนมัธยมนะเมื่อก่อนผมเป็นคนชอบเล่นกีตาร์ไงมัธยมแล้วก็แบบ
อ่ะแล้วตอนนี้ไม่ชอบเล่นเหรอ
ตอนตอนนี้ ตอนนี้ก็เล่นเล่นกีตาร์ด้วยเล่นอย่างอื่นด้วย
เล่นอะไร
เล่นหลายอย่างไงทำไมต้องให้อธิบาย ต้องรู้แบบ ชัดขนาดเลยเหรอ
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้ยอย่าเบี่ยงเบนดิเอาเพลงที่จะจีบก่อนดิถามไหมอ่ะ
เนี่ยกำลังจะบอกไงว่า สมัยมัธยมเนี่ยพี่ก็มีแบบไปชอบผู้หญิงคนนึง
เพลงอะไรวะ
นะแล้วก็คุยโทรศัพท์กันตลอดแต่ตอนนั้นยังไม่มีมือถือ
เออ เอ้ยไม่เราต้องการอีกคนนึง
อ๋ออยากฟังอยากฟัง
อะไรไอ้คนหนึ่งอะไรอ่ะ
อ่ะดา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  ดาดา เอาในบ้าน เอ เอฟ ไง
อ๋อมิวสิกกันเหรอ
<laughs>
อ่ะพี่เขาขึ้นให้แล้ว
อ๋อ พี่เหรอ
Perhaps Love
เออนี่ไม่รู้
จนฉันเหรอ อ๋อ
ไม่รู้ไง
เออเดี๋ยวนะเอาเพลงถ้าเอาเอาเป็นเพลงหวานๆเนี่ยที่ผม สมัยใช้จีบสาวสมัยมัธยม
อ่ะร้องเลยร้องเลย
อ๋อจะเอาในบ้าน เอ เอฟ ให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เซ็กซ์บอมไหม โอ้โห แล้วไบร์ทอะไบร์ทไบร์ทไบร์ท
อะไรวะพี่ตีรุ่นพี่ต้องทำตามก่อนนี่ต้องทำนำก่อนร้องตาม
ไม่พี่ถามก่อนไงไบร์ทไบร์ทร้องร้องคู่เนสตอนในประกวดอะร้องเพลงอะไร
Destiny
โอ้โห อะไรนะ
หรือว่าโชคชะตาใช่ไหม
อ่า
ลอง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 
ทำไม
คู่กันร้องกับพี่ตีอ่ะ
ร้องดิร้องดิอยากฟัง
ร้องกับพี่ตีอ่ะ
และสิและและแบบร้องแบบ inner ในวันนั้นเลย
อ่ะร้องคู่กันเลย
ทำไมอ่ะ
อยากฟังอยากฟัง
มันต้องมีอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีร้องอยากฟัง
เออ
พี่
ลงมาเออ
พี่แฟนคลับตีเขาอยากฟังอ่ะไบร์ท ตีเป็นเนสไบร์ทเป็นไบร์ท
อ่ะ one two three
อ่า
four เออ
ตบมือ
หรือว่าโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน
อ่าตบตามจังหวะครับผม
ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่ หรือเพราะความบังเอิญ
อ่ะหันหน้าไปด้วย
ทำให้เราได้รู้ใจ
จินตนาการว่าข้างหลังเป็นเนส
แล้วพี่ตีไม่ร้องอ่ะ
นิดนึงได้ไหม ตีเป็นเนสตีเป็น
ทำไมอ่ะ
ไบร์ทดังอีกนิดนึงได้ไหม
ก็จริงๆต้องเข้ามาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ลายผู้หญิงให้เป็นลายผู้หญิงให้อ่ะ
ดังอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อ่ะหรือพระโชคชะตา
อ่ะตบมือนะครับตามจังหวะ
ส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
อ๋อร้องอ่ะ
แหมเข้าเลย
ความบังเอิญทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญ
ไม่ใช่เพลงนี้เหรอวะ
รักเธอคนนี้
เมื่อฉันได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพันคิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
แต่บันดาลให้พบเธอ
ลิ้นลิ้นเจ็บหน่อย เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคน
โอ้ยังไม่จบด้วย
ที่รอ ที่ใจ
ก็
เข้ามาฟ้าส่งเธอมาให้กั
โอ้โห
นโอ้
ในวันนั้นอะไร
คนป่วยเหรอ
ก็จะรักสักเธอ มั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น
พอก่อนนะ
เหมือนเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเหรอ อะไรวะ
นี่เนทตอนป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายอะ
เออเออเออ
เนี่ย
ไม่ตอนตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นในในคอนเสิร์ตร้องแล้วก็กรี๊ดกระจายเลยป่ะ ใครใครใครได้ไปดูวันนั้นบ้างครับไปดูสดอะฮะ นะบรรยากาศเป็นไงฮะ ฟินเลยป่ะฮะ
โอ้ยเขาฟินตั้งแต่ในบ้านแล้ว
เชื่อม เออ
ไม่ไปไหนเลยอะติเอ้ย
ปูปูเองเลยเว้ย
อาทิตย์นั้นใครชวนไปไหนก็ไม่ไปบอกให้ไปญี่ปุ่นก็ไม่ไป
เริ่มเริ่ม เริ่มถูก อะไรอะไรญี่ปุ่นอะไร อะไรครับญี่ปุ่นอะไรครับ
อาทิตย์นั้นน่ะทั้งอาทิตย์ที่เขาซ้อมกันน่ะสามีบอกว่าอ้าวน้องไปญี่ปุ่นพี่ไม่ไปหรอกจะดูไบค์กับเนท
เออเขาไม่ไปญี่ปุ่นเขาจะดูไบกับเนท
อ่า ใครใครจะมาให้ไปญี่ปุ่น
ที่แฟนคลับ
อ๋อแล้ว
แฟนพี่อ่ะเขาบอกว่าให้พี่ไปญี่ปุ่นพี่บอกพี่ไม่ไปพี่จะดูไบค์กับเนท
เออ
ซ้อม
จะดูซ้อมเพราะว่ามันฟินขนาดนั้น
อ๋อถึงขนาดว่าสามีตัวเป็นๆ
เออ <laughs> นั่นแหละ
แท้ๆชวนไปญี่ปุ่นเพื่อจะไปสปาป๊าปึ๊บปึ๊บกัน
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
สปาป๊าปึ๊บปึ๊บนี่หมายความว่าไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมเขายังไม่ไปอ่ะ
เออ
ใช่ไหมครับ โอ้โหผมคนเป็นสามีนี่คงจะแบบโอ้ย นะ โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากแล้วแล้วแล้วเป็นไงหลังหลังเออเริ่มเริ่มชอบตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มแบบว่าแบบ อ่ะตอนอ่ะตอนแรกตอนแรกตอนเจอกันตอนประกวดเอ่อตอนคัดตัวตอนแรกตอนนั้นโอเคยังชอบยังตอนแรก
เฮ้ยไม่ไม่ได้ชอบตอนนั้น
อ่าอ่าแล้วแล้วแล้ว
ตอนนั้นก็ธรรมดาก็เป็นเพื่อนกัน
อ่าแล้วยังไงแล้วแล้วมาเกิดสปาร์ปั๊บปึ๊บปึ๊บกันเนี่ยตอนไหน
เออ <laughs>